โอ้โอ้
เอ้า
โอ้สวัสดีเอ้ยฉันกำลังเดินตามหาอยู่เลยว่าเราจะต้องแบบว่าทำอะไรกันในนี้นะนอกจากวิ่งหนี
โอ้ล่วง โอ้ตรงนั้นเป็นป่านี่
ป่ารกร้างโอ้ป่าอยู่ใกล้น้ำ
นี่ไม่สนใจป่าหรอกบันนี่คิดว่าเราน่าจะต้องประดิษฐ์ อะไรบางอย่างที่ทำให้เราสามารถเอาตัวรอดจาก อืม การหนีในเขาวงกตนี้น่ะ
เอ๊ะอย่างเช่นประดิษฐ์อะไร
อย่างเช่นนี่เลยชายเกิลเป็นคำพูดที่น่าสนใจ นี่คือยานพาหนะชั้นยอดของบันนี่ที่เราจะได้เตรียมหนีกันมันคือ the baddest racer in the universe
เอ่อ อีกรอบได้ไหมชื่อน่ะ
ขึ้นเลย จะไม่ได้แหละ <laughs> ขึ้นไหม
อ๋อมีที่ประจำตำแหน่งฝั่งนี้
จะขึ้นไหมน่ะ
เชื่อเพิ่มขึ้นแล้วจ้า
โอเค let's go
โอ้ <laughs> เอ้ยหวานแหววมากเลยนะเหมาะกับฉันและเธอชมพูพิงค์วิงวิง
<laughs> ดูที่มีหัวใจด้วยบุ้ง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 
<laughs> โอ้ทุกคนทุกคนคิดว่าถ้าชายเกิลกับบันนี่วิ่งหนีอะไรสักอย่างออกจากเขาวงกตด้วยเครื่องที่บันนี่ภาชนะของบันนี่จะรอดไหมน่ะคิดว่ารอดกดหนึ่งคิดว่าไม่รอดกดสอง
โอ้ปีนไม่รอดแฮะ
<laughs> โอ้แต่ใครชอบเจ้าตัวเครื่องนี้บ้างเนี่ยชายก็ชอบมากเลยความ create ให้คะแนนสิบเต็มสิบเลยน่ะส่วนความเอาตัวรอดเดี๋ยวรอดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ทุกคนอย่าลืมให้คะแนนกับ
โอเค
เครื่องเอาตัวรอดของบันนี่ตัวนี้ด้วยนะ
ขึ้นเขาวงกตเลยอย่านี่แน่
เย้
อืดไม่มีแรงแฮะ <laughs> ได้แค่นี้แหละชายเกิล
เออ โอเคสภาพ เออฉันว่า เราน่าจะ
ผ่านไหมรถคันนี้โอเคไหม
มันผ่านแค่แบบว่า ผ่านไปเลยน่ะ
งั้นเรา เอาของออกเอาไม้ออกแล้วชายเกิลลองขึ้นอีกรอบ เร็ว
โอ้ยเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
ไปไปไป
เอ๊ะเผื่อมันจะดีขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวขอทำความเร็วก่อนขอทำความเร็วก่อน
เอ้ยต้องใช้พื้นที่ในการสร้างเอ้ยไอ้เออ
ว้าย
เฮ้ยดูท่าไม่รอดแล้วแหละบันนี่ ทุกคนไม่รอดน่ะ
โอเค ไม่ผ่านในเครื่องประดิษฐ์นี้แฮะ
ได้แค่ความสวยงามได้ความ create เต็มสิบแต่แค่แบบเออการใช้งานจริงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะวิ่งในทางตรงได้ดีแต่ว่าวิ่งเข้าเขาวงกตไม่ได้น่ะอย่างนี้แบบหนีไม่ทันแน่นอน
โอเคไม่เป็นไรถ้างั้น นี่เลยเครื่องประดิษฐ์ต่อไปปล่อยได้
ชื่อเพิ่ม ชื่อ ว้า
โอ้ย
เออโอ๊ย
ว้าวบันนี่ไปไกลไหม
เออเออบันนี่มันระเบิดแล้วเธอยัง
บันนี่ต้องไปไกลแน่เลยโอ้ชายเกิลบันนี่อยู่ฝั่งนี้สุดกู้หูลูกตาเลยนะว้าวสุดยอด
เออ เออสภาพทุกคนช่วยกันเรียกบันนี่หน่อยนะ เออ
ชายเกิลบันนี่อยู่ฝั่งนี้
เออเออ เออ
โย่
เอ
โย่โอ้นี่เราข้ามเขาวงกตอีกอันหนึ่งมาเพื่อเขาวงกตอีกอันเลยเหรอเนี่ย
อบันนี่ เออทุกคน
แล้วหนีได้แล้วใจเขาวงกตหนึ่ง
ช่วยกันดึงสติบันนี่หน่อยอะบันนี่ดึงสติบันนี่ยังไงดี
โอ้ เสียงใกล้ๆแฮะ
อะบันนี่อะบันนี่เออเออเออ
โอ้
เธอเห็นใช่ไหม
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
นี่
อ๋อ
เธอเพิ่งอยู่แค่ตรงนี้
อ้าวเหรอให้ตายเถอะอืมใช้ไม่ได้เหรอเนี่ย ชายเกิลไหนลองของชายเกิลดูบ้างสิ
โอเคเลย
ขึ้นเลยอ่านั่งเลยนั่ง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 
ไม่ได้ โอเค
โอเคพร้อมนะ ไป
พร้อมแล้วจ้า ฉันก็ต้องไปได้ไกลมากแน่ๆเลยนะว้าว
ไปไกลไหม
ฉันก็อยู่ริมเขาวงกตก็ไปได้ไกลอยู่นะเฮ้ยเจ๋งแฮะ
โอ้แสดงว่าใช้ได้อันนั้น เนี่ยใช้ได้ผ่านผ่านเยี่ยมเยี่ยมงั้นเดี๋ยวเรามาดูสิ่งประดิษฐ์ต่อไปกันดีกว่า
ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้วโอ้นี่มันเรือบินนี่วู้
โอ้นี่ต้องใช้ต้องใช้ไม้เยอะมากเลยนะถึงจะทำให้มันประกอบร่างแบบนี้ได้นะชายเกิลดูสิ
โอ้
ชายเกิลขึ้นไหมขึ้นมา
เอ้ย ปีนขึ้นปีนขึ้น เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
ขึ้นมา
ขึ้นแล้วนั่งตรงไหน เออเอออ่ะฉันยืนก็ได้ฉันยืนอยู่บนนี้แล้ว ว้าวความสูงเย้ยเจ๋งแฮะ <laughs> โอ้ เรากำลังข้ามเขาวงกตอันใหญ่โพ้นอันกว้างไกล ไกลมันต้องไกลโพ้นต่างหากไม่ใช่ใหญ่โพ้นเฮ้ยเจ๋ง
โอ้ตรงนั้นเป็นป่านี่ชายเกิลเราก็ไปสำรวจป่ากันดีกว่า
ใช่เราสำรวจผ่านมุมสูงน่าจะปลอดภัย ป่านี้มันอยู่ข้างๆเรานั่นเองบันนี่ที่เราอยู่มาตั้งนานอ่ะ
เนอะอ๋อจริงด้วยแฮะ <laughs> ในป่ามีตัวอะไรบ้างนะเตรียมดูกันดีกว่า
เออเออ ในป่าก็ต้องมีสัตว์ป่า
โอเคชายเกิลเธอเห็นอะไรบ้างไหมน่ะ
เออไม่เห็นอะไรนะมันเป็นป่ารกทึบน่ะมองไม่เห็นอะไรด้านในเลย
จริงด้วยแฮะมองไม่เห็นเลย
แต่ฉันได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดเทป
โอ้มันมีอะไรไหวๆอยู่ โอ้บันนี่เหมือนเห็นอะไรมันเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอ๊ะ
อย่างนี้ต้องขับยานวนดูแล
ใช่เลยอาจจะต้องขึ้นสูงกว่านี้อีกสักนิดมันสูงกว่านี้ได้หรือเปล่า เอ๊ะถ้าเราเจอสัตว์ป่าเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเพราะเราอยู่บนยาน
ชายเกิลเหมือนมีตัวอะไรกำลังปีนต้นไม้ด้วยบันนี่เห็นอยู่น่ะ
เอ๊ะเธอเห็นเลยเหรอ ฉันกำลัง
นั่นไงชายเกิลดูสิ
เออฉันกำลังพยายามจะมองบ้างแต่ว่าฉันต้องคงต้องลงไปดูข้างล่างถึงจะเห็น โอ้โอ้ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว
ต้นไม้โดนปีนอยู่
โอ้ส่วนใหญ่
ว้าวว้าวว้าว
เรือบังเชื่อเพิ่มเพิ่ม
ว้าวออกมาก่อนดีกว่า
เอ้ยตกเรือโอ้ฉันยืนอยู่บนมันเออ
ว้ายชายเกิลเธอล่วงลงไปน่ะ
โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยฉันเหยียบหัวมันอยู่เฮ้ย อะไรไม่รู้
ขึ้นเรือมาขึ้นเรือมาชายเกิลมันดูไม่ปลอดภัยเลยนะ
เธอลงมารับฉันหน่อยเธอลงมารับฉันหน่อยเชื่อเพิ่มเพิ่ม
เรือทำจากไม้เรือทำจากไม้ขึ้นมา
เชื่อเพิ่มเพิ่ม ขึ้นแล้วขึ้นแล้วจ้า
ว้ายมันขึ้นเรือมาด้วย
โอ้โอ
โอ้
้
ต้องรีบต้องรีบต้องรีบบิน ไปหอคอยก่อนเลยถ้าอย่างนี้
โอเคไปหอคอยไปหอคอย ไปเลยจ้าไปเลยเฮ้ย
โอ้มันทำไอพ่นพังไปข้างหนึ่งนะชายเกิล
โอ้ควันขโมงเลยข้างซ้ายน่ะโอ้ไม่ใช่ข้างขวาน่ะ
ดูสิแล้วมันตามมาด้วยชายเกิลเธอมานั่งเธอมานั่งขับเธอมานั่งขับเธอจะเห็น
โอ้มันกำลังตาม
ดูสิมันตามมาด้วยเธอเห็นไหมน่ะ
เห็นแล้วมันกำลังตามมาอยู่เฮ้ยเฮ้ย มันตามเรามาเร็วมากเลยน่ะ ตามติด เหมือนเงาตามตัว เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เหมือนมันจะไปอีกทางแล้วนะบันนี่หรือมันหลอกให้เราตายใจ
ดีเลยชายเกิลเดี๋ยวเราเอาเรือไปเทียบ ชายเกิลเธอขับดีๆนะเอาเรือไปเทียบหอคอยแล้วเราก็ลงจากหอคอยลงไปที่หอคอยกัน
โอเคเลยอย่างน้อยอยู่บนหอคอยเราก็ปลอดภัยนี่เป็นการลดระยะการเดินในเขาวงกตไปได้เยอะเลยด้วยเรือบินของเธอ
เป็นไงล่ะเรือประดิษฐ์ของบันนี่สุดยอดไหมแค่ใบพัดสองใบก็ทำให้เรือเราวิ่งได้นะ
<laughs> สุดยอดเลยอย่างน้อยเราก็เอาตัวรอดจาก
แต่มันบินช้ามากเลยนะ
ไอ้เจ้าตัวเมื่อตะกี้ได้
มันคือ Tung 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 Sahur มันอยู่ในป่าสนเมื่อกี้บันนี่เห็นมันแล้ว
มันตุงตุงตุงซะ
กำลังเทียบเรือ
เออเออ
โอเค
โอเค
เดินได้ ฮึบ ฮึบโอเคบันนี่มาแล้ว
กระโดดทับ เยี่ยม
แล้วเจ้าตุงตุงอยู่ไหนแล้วน่ะ
ฉันเห็นมันเดินย้อนกลับไปน่ะหรือมันหลอกให้เราตายใจจริงๆ
ใช่เหรอชายเกิลไม่ใช่มันเกาะเรืออยู่นะ
เฮ้ยโอ้โอ
โอ้นั่นไงมันเกาะเรือจริงด้ว้ย
มันลงมาพร้อมเรา
ว้าวชายเกิลรีบขึ้นเรือ
ลง
ฮึบกระโดดขึ้นเรือมาว้ายมันขึ้นเรือมาด้วยนะ
เออเออเออมันขึ้นเรือกับเธอแฮะ
อ้า
เย้ย เออ เออเออเออสับขาหลอกสับขาหลอกฮะเอ้ยโดนถีบลงมาเลยนะ
โอ้มันโหดมากเลยถ้าตุงตุง
เอาตุงตุงนี่มันกี่ตุงน่ะ คนตอนนี้เจ้าตุงตุงมันอยู่บนเรือแล้วน่ะ หวังว่ามันคงจะยังไม่ลงมา นี่ชายก็อยากรู้นะ ว่าไอ้ตุงตุงเนี้ยมันมีกี่ตุงน่ะ ตุงตุงตุงซาหัวสามตุงหรือกี่ตุงหรือสี่ตุงหรือห้าตุง ทุกคนอ่านกันกี่ตุงน่ะ ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อย สามตุงสี่ตุงห้าตุง ตุงถ้าเป็นสี่ตุงก็จะเป็นตุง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 ซาหัว เอ๊ะนับครบหรือเปล่าน่ะ บันนี่ไม่ได้กี่ฉันนับสามหรือสี่แฮะ
ไม่รู้แฮะแต่ตอนนี้เรือพร้อมแล้ว
<laughs> แต่ใครรู้บอกหน่อยนะ ส่วนตอนเนี้ยเรือพร้อมของจริงระเบิดเต็มเลยนะถังน้ำมันพร้อม
โอ้ตุงตุงมันจะหนีน่ะฉะนั้นนะบันนี่รีบจัดการก่อนเลย
เออ
เคลื่อนระเบิดลงไป
โยนไป ตุ้ม จู
ว้าว เป็นไงล่ะ <laughs> ไม่รอดเจ้าตุงตุง
เอ๊ะทำไมฉันเจอร่างเธออยู่ข้างล่างด้วยแฮะ
นั่นน่ะสิ
เอ๊ะ ไม่เห็นศพตุงตุงแต่เห็นศพเธอ อย่าบอกนะว่าที่อยู่กับฉันตรงนี้คือวิญญาณอ้ายโอ้
นี่ว่าแต่เจ้าตุงตุงอยู่ไหน โอ้เชคก็เธอล่วงไปแล้ว
โอ้ฉันยังได้ยินเสียงมันอยู่เฮ้ยมันกำลังเข้าหอคอยไปหาเธอแล้ว
ไหนอ่ะ
อยู่ประตูหอคอยฉันเห็นมันอยู่ตรงนี้แต่มันไม่รู้ว่าฉันตกลงมาแล้วน่ะ
โอ้มันเข้าไม่ได้นะ <laughs> ฮ่าฉะนั้นเราจัดการมันได้ชายเกิล
เออ เออวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออก เชื่อเพิ่ม ฉันจะไปจัดการมันอย่างระยะประชิดนี่แน่ อุ้ย นี่แน่ เชื่อเฮ้อเฮ้อ โดนเตะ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 
โอ้ชายเกิลเธอโดนลูกหลง เออ
เฮ้ยในนี้เหมือนจะห้าตุงนะเท่าที่ฉันเห็น เอ้ยสภาพ
มันเข้าไปในหอคอยแล้วบันนี่ช่วยเธอได้ชายเกิลไม่ต้องห่วงเฮ้ย รอดนะชายเกิลฮึบ ฮ่า
เชื่อเอ้ย
โอเค
จบแล้วใช่ไหม
จบแล้วชีวิตเราน่ะ
จบแล้วจ้า ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ชายเกิลกับบันนี่ด้วยนะ เสียงตุงตุงมันชัดจัง
โอ้มันปีนมามันปีนมา
เย้
ว้าย
เอ้า ไม่มีใครรอดไปจากเจ้าตุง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 สะหัวห้าตุง
โหดแท้โหดแท้